ไปติดตามพิธี พิธียกพระเกศพระประธานพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์กันต่อครับ กาฬสินธุ์นะครับจัดพิธียกพระเกศพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีข้าราชการพระสงฆ์ประชาชนและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมพิธีครับณพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าแก่งดอนกลางนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระราชศีลโสภิต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธียกพระเกศพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์หรือพระกาฬสินธุ์มิ่งมงคลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพระสงฆ์ประชาชนและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมพิธีและร่วมปิดทองพระเกศพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งโครงการก่อสร้างพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระประธานมีขนาดความสูง ยี่สิบสามจุดสามหก เมตรรูปแบบการก่อสร้างในพุทธลักษณะ ขออภัยครับรูปแบบการก่อสร้างในพุทธลักษณะอิริยาบถยืนปางแสดงธรรมงบประมาณในการก่อสร้างจำนวน สิบเอ็ดล้านสามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
โดยนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนบูชาพระประธานประจำพุทธมณฑล เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์จำนวนสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ ประธานสงฆ์ประธานฆราวาสเจิมพระเกศปิดแผ่นทองโปรยดอกไม้ ประธานสงฆ์พรมน้ำพระพุทธมนต์ยกพระเกศพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานในพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ประธานสงฆ์อนุโมทนาและประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรค่ะ